เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ทันตั้งตัว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้ว เหมือนรถมันเตี้ยลงเลย เตี้ยลง เติมมัน สวัสดีทุกคนดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยู่บ้านดีๆไม่ชอบนะครับ ตอนนี้เราจะไปเขาติ๋งขลุ่ยนะนี่นะ ตามแมปได้เลยนะ นู่นน่าจะเป็นลูกนู้นแหละ เดี๋ยวดูก่อนว่ายังไงไม่เคยมาเหมือนกัน วันนี้มาคนเดียวด้วยแล้วเรามีนัดเขาตะเหมียนตอนบ่ายนะ เราดูอีก3 โลเลี้ยวขวา ไปกันตามแมป รูนี้แน่เลย เลี้ยวขวานะ นี่นะ เอ้ยอยู่ตรงนี้เหรอ ทางนี้ไง ไหนอะ นี่เปล่าไปกันทุกคนเขาติ๋งขลุ่ยนะครับ นี่ทางเข้าอยู่นี่เปิดแมปได้เลยนะเมื่อกี้เราไม่ได้ดูขับเลยซอยไปมันเข้าได้หลายทาง ไป อันนี้เขียนว่าอะไร เกตสมนา นี่นะ เขาติ๋งขลุ่ย500 เมตรถูกแล้วถูกทางแล้ว มา โอ้ ทางดีนะ นี่ถ่ายป้ายหน่อย ยี่มีเจอคนวิ่งด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ทันตั้งตัว เดี๋ยว ถึงแล้วครับเขาติ๋งขลุ่ยนะครับ มันก็นิดเดียวแหละขึ้นมาวืดไม่เคยมา ไม่ทันตั้งตัวเลย ทางขึ้น มีป้ายชัดเจนเยอะๆมันขึ้นได้หลายทางหรือเปล่าไม่รู้ คิดแล้วก็เลี้ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บคงใช่อ่ะ นี่ เหมือนมันขึ้นมามันขึ้นปื๊ด อ้อมมาอยู่ข้างหลังนู่นแล้วก็ขึ้นมา รูนี้ แต่ทางเมื่อกี้มันเหมือนขึ้นได้เลยนะ มอไซค์ธรรมดาก็ขึ้นได้นะเนิน ไม่ชันมาก หินลอยก็ไม่ค่อยมี อาจจะติดท้องบ้างนิดหน่อยๆยกพอยกได้ บ่าก็สบายเลย เราสบาย มีคนเดินนะยังเดินมาไม่ถึงเลย ขึ้นมาเดินเดินขึ้นมาได้ ใกล้ๆเขาลูกไม่สูงมากไม่ชัน ฮะ ใครมาก็ผ่านมาเที่ยวกันได้นะครับ ห้องน้ำมีไหมไม่รู้ ตรงนู้นอาจจะมีนะเนี่ยเหมือนตรงเนี้ยเหมือนกางเต็นท์ได้ ตรงนู้นก็เหมือนจะมีของขายเมื่อกี้เดินไปดูแล้วมันไม่มีใครอยู่เลย แต่ว่าเขาอาจจะมากันตอนบ่ายๆตอนนี้ฝนมันเริ่ม เสือ ไปได้เหมือนกัน โอ้โหอย่างชัน อุ๊ยทิ่มขา ไอ้ล่ะ เชีย อ๋อ เชีย เชีย น้ำกัน เราจะไปทางไหนดี
ตัวเองจะเดินรอบๆไปเนี่ย
เดินไปดิเดินไปดิเดินไป
หอมก็มาบอก
หนูกลัวหนูเสียหลักหล่น
โอ้
ไหน
<laughs> จะไปด้วยครับ
วิววิวอยู่
<laughs>
ก็มองข้างล่างเลยดิ
ดู เฮ้ย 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 โอ้ยโอ้ย เฮ้ย โอ้ย นี่ทุกคน เขาติ๋งขลุ่ยรอบสองนะครับ มาตามจักรยานนี่ทางยากเลยโอ้โห เหนื่อยได้แหละ ได้เหงื่อได้แหละ ไว้พากันมาทางยาก มีทางง่ายกับทางยากทางง่ายนี่ง่ายมาก ทางจักรยานเนี่ยโอ้โหยากมากเลย ระดับนึงอ่ะพอได้อ่ะได้เหงื่อไกลด้วย อ้อมบ้านนู้นไปนู้น วนมาวนหลังเขานู่น สอง มา กลับแล้วครับ ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ